สะเก็ดดาววันนี้เป็นของหนุ่ม Rit เดอะสตาร์ที่นอกจากจะร้องเต้นในคอนเสิร์ตของตัวเองแบบเต็มที่แล้ว ยังออดอ้อนแฟนคลับให้ใจระทวยแบบเนี้ย
เหงื่อออกอะซับหน้าให้หน่อยดิ
อ้อนแฟนคลับเสร็จปุ๊บ หนุ่ม Rit ก็ขออ้อนสาวจียอน ด้วยการเล่นละครคู่กรรมกับชาโกโบริตาย ที่ดูแล้วอดยิ้มไม่ได้จริงๆ
สัญญากับผม เราจะไปเจอกันที่ทางช้างเผือก
ฉันสัญญา สัญญาเลย ว่าแต่ทางช้างเผือกมันอยู่ที่ไหน ทางช้างเผือกมันอยู่ที่ไหน เที่ยวไม่รู้จัก
บางทีก็อังสุมารินไม่ต้องสงสัยได้ไหมอ่ะบางทีก็อังสุมารินไม่ต้องสงสัยได้ไหมอ่ะ ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นมานี่มานี่